หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพ
เหนือสุดแดนสยามเดินทางสู่สำนักเคเอสซาวด์ชลบุรี
ชร บุรี พบกัน
กับงบประมาณ
ปีกลาย
limit ไว้ 200,000 บาท
ก็ เหมือนเพชรนั้นไกล
ขอลำโพงน้อยๆ
ไกล แค่นี้
แต่ขอรุ่นใหญ่ๆ
แล้วยายไม่ มา หาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทม แสนทรมาน
เรามาดูกันเลยนะครับ กับไอเทมเด็ดๆของลำนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับ dmax เก่า4ประตู เริ่มต้นเปิดเครื่องเสียงกันเลยด้วย เครื่องเล่น นะครับ โทรศัพท์ Android นะครับ เชื่อมต่อผ่านโหมด LDAC นะครับ เชื่อมต่อเข้ามาสู่ IFI นะครับ Bluetooth Hi-Res Zenbu V1 นะครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 5 Hz ไปถึง 40,000 Hz นะครับ เป็นระบบ Hi-Res นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ Pre Exart Red Limited นะครับ สุดยอด pre คุณภาพสูงนะครับ ส่งต่อสัญญาณไปให้กับ DSP นะครับ จาก DS18 นะครับ ปรับจุดในระบบ DSP นะครับ ให้รายละเอียดเสียงที่สูงชั้นขึ้นไปอีกนะครับ ส่งสัญญาณไปให้กับ นะครับแอมทั้ง 3 ตัวฝั่งนู้นเป็น DS18 รุ่นใหญ่นะครับ ขับกลาง ตัวนี้เป็นExart 120.4 ขับเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้รุ่นใหญ่ Exart Red Limited 2000.1 นะครับ ขับซับวูฟเฟอร์ นะครับ สุดยอด class D นะครับ เนื้อเนียนเนียนจัดๆเลยครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น ตู้หลังเบาะนะครับ 12 นิ้ว AL Limited Edition โอ้โหนะครับโหดๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ละตัว Orion XTX 854 นะครับ ติดตั้งปรับมุมองศา เปิดหน้าดอกแล้วก็เสียงแหลม 350 Neodymium นะครับ ตู้ mobile ยกขึ้นยกลงได้ นะครับ เหมาะกับรถบ้านที่ต้องการเสียงแบบเวทีคอนเสิร์ต แบบตู้ line array นะครับ ตั้งบนหลังคา ตอนนี้เสียงกลางเป็นของ DS18 EXL นะครับ รุ่นท็อปสุด แล้วก็ นี่เลยนะครับ เสียงแหลม 350 Neo ครับ รุ่นท็อปเหมือนกันนะครับ ชุดนี้เอาเรื่องนะครับ คุณภาพเสียงไม่น้อยหน้านะครับ ในเรื่องของเครื่องเสียงอื่น ๆ ที่ใช้ลำโพงเยอะ ๆ เป็นจำนวนมากกว่านี้อีก 2-3 เท่าตัว ตัวนี้ก็ นะครับ ไม่น้อยหน้าแน่นอนรับประกันนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ